ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับเชลซีเราเป็นแชมป์แล้วนะจ๊ะ เป็นแชมป์ อะไรนะถ้วยยุโรปทั้งห้าถ้วยที่มีนะมันจะเป็นคัพวินเนอร์คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีก แล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ อีกถ้วยหนึ่งจำชื่อไม่ได้มานานแล้วเออยูฟ่าซุปเปอร์คัพ นะครับเชลซีก็ สามารถคว้าชัยชนะได้เพื่อนๆอยู่กับปัจจุบันเนาะปัจจุบันเราได้ห้าแชมป์เราคุยได้กูคุยได้เป็นหลายปีเลยแหละกว่าจะมีใครทำได้แบบเนี้ย เออเอาดิ ก็คิดดูเพื่อนๆก็ก็ดูนะนั่งดูเกมก็ ครึ่งแรกเล่นเล่นไม่ดีนะแล้ว เชลซีก็ ล้นอะอย่างว่ามันเด็กนะมันเด็ก มันอายุเฉลี่ยไม่ถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีเลย นะครับแล้วก็ โดนโดนเลยหลักๆโดนนะครับก็ นาทีที่แปดที่เก้านั่นแหละชื่ออะไรอะไรอาร์ดูซี่อะไรยิงเข้าไปนะแต่แอนโทนีเนี่ยหายไปจากเกมนะครับเพราะว่า โดนไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะต่อมาเป็นแอน พูดในเกมก่อนเนาะ แล้วครึ่งหลังมาเชลซีก็ อ่าครึ่งแรกก่อนนะครึ่งแรกก็เกือบ เกือบโดนหลายจังหวะนะครับแต่ยังดีที่เลโอเบติสก็คือตามมาตรฐานเขาเนาะเขาก็ไม่ได้คมอะไรมากนะครับก็ ยิงนำ สองศูนย์ ไม่ได้ก็เลย จบครึ่งแรกที่ หนึ่งศูนย์ นะครับต่อมาครึ่งสองก็ เพื่อนๆก็ ครึ่งครึ่งหลังแล้วกันนะครับก็เริ่มเล่นมาก็เชลซีโหดเลยมาครึ่งหลังเนี่ยโหดจริงๆเลยครับ แล้วก็มา นาทีที่เจ็ดสิบมั้งก็เจ็ดสิบสามอะไรเงี้ย เอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับก็เป็นโคพาเมอร์นะครับปกติท่านี้จะเป็นเนโต้เปิดนะแต่ครั้งนี้เป็นโคพาเมอร์คนเดิมกลับมาแล้วนะครับ ก็เปิดไปให้เอนโซมงนะครับ ขนาดผู้บรรยายเนี่ยพยายามจะจะพูดนะว่าลูกนี้มันมงมง แบบลูกธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ทำไมอาเดียนเซฟไม่ได้ ผมจะบอกเลยนะว่าลูกบอลกระดอนพื้นนะเซฟยากมากนะเพื่อน นะครับ ก็เข้าไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะแล้วก็ต่อมาก็ ลูกที่สองนี่ก็ก็คือแจ็คสันนะครับฤดูกาลนี้เขาก็ ลูกฟุกทั้งนั้นนะยิงเข้าผมว่ามันเป็นประตูแหละลูกแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ก็เข้านะก็เป็นโคพาเมอร์นะครับเหมือนเป็นเล่นเล่นแทนตำแหน่งเนโต้นะ เขาก็คึงบอลซ้าย พลิกเปิดเท้าขวาฟุบ โดน หน้าอกแจ็คสันไปแจ็คสันแม่งก็ทำเนียนเหมือนมงเข้าที่ไหนได้โดนหน้าอก แหมคุณหลอกดาวไม่ได้หรอกนะครับ ก็ไปสอง สองเม็ดนะฮะสองหนึ่งนำแล้ว แล้วโมเมนตัมมันมาทางเชลซีแล้ว มันยิงประมาณนาทีที่เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดมั้ง แล้วก็นาทีที่แปดสิบเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีเลยเชลซียิงไปสิบยิงไปสามลูกแล้ว นาทีที่ แปดสิบแล้วกันนะครับก็เป็น โจรอนซันโชนะครับมาครึ่งหลังนะแต่ก็เก่งนะ ก็จริงๆเนี่ยซานโชเนี่ยผมพูดจากใจเลยแม่งควรยิงลูกแบบนี้ได้เยอะมากในพรีเมียร์ลีกแต่แม่งล็อกอย่างเดียวทำท่าเหมือนอาซาเลยขยึกขยึกขยึกอย่างเงี้ย ทุกคลิปผมจะพูดอย่างเงี้ยตลอดซานโชจะจะขยึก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  จะจะยิงก็ไม่ยิงนะ ก็เลย พูดยากเลยนะครับก็เลย พอมันยิงนะอ่ะลูกนี้แม่งเข้าเป็น สามศูนย์ นะครับแล้วต่อมาก็ เป็น จังหวะสวนกลับ อ่าไอเบติสมันก็ต้องบุกทั้งทีมนั่นแหละมันไม่มีเลเสียไง สุดท้ายก็ เป็นไคเซโดนะลูกนี้ก็ วี อาร์ คงไม่ลิฟคืนนะจริงๆนะก็ยิง ยิงแรงครับยิง ยิง side โป่งแต่ลูกมันฮุบ side over curve อะ over curve อะคือมันเข้าถ้าลูกเข้าข้อจะเป็นงั้นเพื่อนคือจิ้มใต้โดนเหมือนเกือบเต็มเต็มใบอะแต่แต่ไม่เต็มใบอะแล้วมันเข้าข้อมันจะลูกมันจะโค้งฟุบเข้าไปอย่างนี้เลย ก็เป็นเหตุเลย สี่หนึ่ง เต็มเต็มคาราเบลเลยนะฮะ ก็เป็นเชลซีนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับคว้าแชมป์ยุโรปห้า รายการได้นะครับเป็นทีมแรก นะครับในโลกเลยก็ว่าได้ในยุโรปนะเป็นถ้วยยุโรปเนาะ นะครับแล้วเชลซีก็ได้ไปแชมเปี้ยนลีกด้วยเนาะจากได้จากได้ที่สี่นะไม่ใช่ว่าไอคอนเฟอเรนซ์นี้จะได้นะครับ แล้วก็ ครับมาต่อมาก็เรียกหลังเกมนะ ก็ก็คิดนะว่าเชลซีเนี่ย ผมผมคิดอยู่อย่างเดียวเลยถ้ากองหน้าไม่ใช่แจ็คสันเนี่ยเชลซีจะน่ากลัวกว่านี้นะ มันไม่ต้องไปแบกความหวังกับโคพาวเมอร์ไปโดเนโต้หรืออะไรเงี้ยกองหน้าถ้าไม่ใช่แจ็คสันดีกว่า นะครับแล้วก็ ส่วนแอนโทนีเนี่ยพูดถึงแอนโทนีแอนโทนีก็คือ เขาเล่นได้แค่ลาลิก้าครับ เขาก็พอมาพรีเมียร์ลีกเห็นไหมพอเชลซีเป็นมาตรฐานพรีเมียร์ลีกเขาเล่นไม่ได้ครับแอนโทนีเป็นคนที่ มันแตะบอลอ้อมแล้ววิ่งอ่ะเออมันจะทรงนั้นมันจะใช้ความเร็ว ในการ ในการเล่นบอลการหมุนอะไรเงี้ย หมุนก็ตัวมันเล็กอ่ะเพื่อนๆคือไม่ได้บูลลี่ท่านแอนโทนีนะ คือมันหมุนก็คือหมุนเพื่อนๆคือหมุนนะถ้าเอาขาไปแหย่บอลได้เนี่ยก็จบแล้วมันจะหมุนไปไหนได้ นะเพราะเราเล่นบอลเราไม่เล่นหมุนนะครับ ก็เลยแอนโทนีก็เลย เงียบกริบนะฮะก็เลย ไม่ได้แจ้งเกิดอย่างที่คิดไว้นะครับที่เรากลัวกัน แล้วก็ซานโชก็น่าจะได้ไปต่อกับเชลซีอาจจะซื้อขาดเนาะเป็นอะไรสำรองได้นะแต่เป็นตัวหลักก็ ยังคิดแล้วคิดอีกนะ แบบ เชลซีเนี่ยถ้าไปซื้อนิโก้วิลเลียมอะไรมาเนี่ยได้นะผมชอบนะ แล้วก็ ก็เป็นแชมป์ นะครับแล้วก็คง พักทีมแหละหลังจากนี้ก็ คงน่าจะมีตัวดีๆเข้ามานะกองหน้าอยากได้ อะไรอะ อะไรเกคิเลสอะไรนะแต่อาจน่าจะไปอาร์เซนอลแหละ แล้วก็อะไรเดนิสอะไรสักอย่างของแคนาดานะที่อยู่ลีกแคนาดาแล้วก็ โอซิเมนเนี่ยต้องมาโอซิเมนมา มันน่าจะเหมาะกับเชลซี นะครับช่วงนี้ก็ฝนตกแดดออกนกกระจอกก็ออกจากรังฝนก็ ตกหนักนะครับเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย นะขอบคุณที่มาดูผม วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ กับผมนะผมครูบอยสกายนะแต่ ฉายาเชลซีนะยังไม่คิดเลย นะครับปีเตอร์บอยแล้วกัน